สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ก็พร้อมค่ะ สามีแล้วก็ลูกๆเดินอยู่ตรงนี้ นี่จะต้องการอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะถ่ายดอกไม้ให้ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ หน้าบ้านของเพื่อนบ้านแถวในหมู่บ้านค่ะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวเจอแล้วจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ตรงนี้ก็อีกแปลงนึงค่ะ สวยงาม อากาศฟอกำลังดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านในหมู่บ้านพี่บีมนะคะ ตรงนี้อยู่ใต้แสง อ้าวค่ะ มีคนยืนรออยู่ค่ะ Hi ตอนนี้น้องวิกกี้กับน้องโรซี่กำลังเดินตุ๊บปุ๊บตุ๊บปัดตุ๊บเป๋กันอยู่ค่ะ วิกกี้ ค่ะ ชีก็จะชอบมาออกเดินออกกำลังกายในช่วงเย็นเพราะมันก็ไม่ร้อนนะคะ ชีเดินไปค่ะ วิกกี้เดินไม่ค่อยสวยเลยเดินเหมือนคนอ้วน <laughs> ยิวนี่ค่ะ ยามแสงแดดเห็นไหมคะ สวยไหมคะ โรซี่ poop ค่ะ
Oh.
ชีอึค่ะ
Pooping or peeing?
แต่เราต้องมีถุงกระดาษนะคะ
Turd.
ตอนนี้พี่พิมกำลังจะเก็บ
Don't take a video of me picking up her turd.
No, I not take it. <laughs> ค่ะก็มาเดินออกกำลังกายค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะวันนี้ ก็ชิวๆนะคะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ ก็หลังจากเราทานอาหารแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเดินออกกำลังกาย ก็มีหลายคนถามว่าต้องออกกำลังกายก่อนทานอาหารหรือหลังทานอาหารสำหรับพี่พิมพ์แล้วหลังทานอาหารค่ะ เพราะมันจะได้เผาผลาญค่ะ แต่เราก็จะหิวอีกแต่เราไม่หิวค่ะสำหรับพี่พิมพ์พี่พิมพ์ไม่หิวค่ะพี่พิมพ์ถ้าพิมพ์กลับบ้านพี่พิมพ์ก็ทานพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามีแต่งตัวมาเดินหรือมาเดินห้างเนี่ย บ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะแต่งไฟคริสต์มาสสวยมาก สวยมากๆค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ปีนี้ แต่ปีนี้บ้านพี่ปีไม่แต่งคริสต์มาส We will decorate the Christmas light. No, he said no.
No.
โอเคค่ะ
Too much work.
วิกกี้เจอเพื่อนหมาดำเห่าสุดฤทธิ์ค่ะ นี่ชีมาหลังบ้านเพื่อนชีค่ะ จะเป็น Golden Retriever แต่วันนี้คงอยู่ในบ้านค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงเห่าไหมนั่นคือเสียง Golden ค่ะ เป็นเพื่อนวิกกี้ กับตัวปอมค่ะ แฮกแฮกแฮกอยู่ในบ้านนั่นน่ะ <laughs> เขาเห็นไหมคะ เขาได้กลิ่นวิกกี้อะค่ะ
Better than me.
เขาแฮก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 เด็กน้อยเตะบอลค่ะ เออ บ้านนี้แต่งสวนก็สวยค่ะมันมืดแต่บ้านหลังนี้ค่ะ ดูนะคะ มันดูไม่ค่อยชัดเนาะเพราะมันย้อนแสงค่ะ หลังนี้สวยค่ะเขาแต่งข้างหน้าบ้านสวยดี นี่ค่ะใกล้ๆเห็นไหมสวยมากค่ะนี่ก็โดยรอบเห็นไหมคะหมู่บ้านพี่พิมจะเงียบสงบต้นไม้ ใบหญ้าเขียวขจีบ้านหลังนี้ก็น่ารักค่ะมีสวน Hey girls Vicky เดินกันสุดชีวิตค่ะ ค่ะ ก็ครอบครัวก็ออกมาโน่นนั่นนี่กันเล่นกีฬาหน้าบ้านนี้ก็ตัดหญ้ากันค่ะ บ้านหลังนี้สนามหญ้าไม่สวยเลยค่ะ ขอ complain บ้านหลังนี้ก็สวยค่ะ สามีชอบหลังนี้ค่ะ ประกาศขายเมื่อไหร่แล้วก็เจอกันเอ็ดบอก คุณค่ะวิกกี้เป็นหมาที่ดีมากเลยเห็นไหมคะเขาไม่ออกมาข้างนอกเลย เขาก็จะอยู่ตรงนั้น สังเกตนางวิกกี้พอชีเดินได้สักพักหนึ่งชีจะเดินสวยค่ะ ตอนที่ชีเดินออกมาบ้านแรกๆชีจะเดินเหมือนคนอ้วนเดิน แต่ตอนนี้เหมือนเห็นไหม step การเดินชีอะ นี่ค่ะเห็นไหม ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรของชีไปถ้าดอกไม้มุมนี้สวยไหมคะนี่ค่ะเห็นไหมสวยสวยเห็นไหม ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพี่พีมค่ะ สามีก็เดินไปแล้วค่ะ วิกกี้ก็เดินตามคุณพ่อชีไปค่ะ ดอกบานชื่นสวยไหมคะ สีสัน ชีไม่อยากออกกล้องค่ะ ชีบอก นี่ค่ะกับบ้านพี่พีมนะคะ หลังเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเค ค่ะนี่ก็บ้านพี่พีมนะคะ น่ารักไหมคะ หลังเล็กๆนะคะ ตรงนี้สวนดอกไม้ค่ะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะปีนี้ วิกกี้โรซี่ no stay there วิกกี้ say hi ก่อนโรซี่ say hi ก่อน ปลุกปุยมากวิกกี้เอ้ย นี่ค่ะ ดอกไม้ที่พี่พิมพ์ปลูกปีนี้ค่ะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ วิกกี้หล่อนมาฉี่ในสนามหญ้าฉันออกก่อนเถอะนี่ค่ะ มันตายไปหลายอย่างแล้วค่ะ เพราะ ช่วงที่ผ่านมานี่ก็เป็นดอกเจเรเนียมนะคะ บ้านนกก็ไม่มีนกมาอยู่ ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ ปีนี้สีสันไม่ค่อยเยอะ อ๋อ นั้นโจรกำลังแงะประตูกาลาชนี่คะ ค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านกับน้องวิกกี้ค่ะ วิกกี้ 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 say hi ก่อน วิกกี้ say hi ก่อน วิกกี้ come on วิกกี้ มานี่ก่อน มานี่ <laughs> วิกกี้ก่อนสวัสดีค่ะก่อน วิกกี้สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย